ดีค่ะ วันนี้เราจะมาคลิปการกินแหนมเนืองนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ราชบุรีนะคะโอเค
อย่าคานานนะเลย ขายาว
มาเริ่มเลยทำยังไงคะ
เริ่มครับเอาแป้งวางไว้นะครับ
เอาแป้งวางไว้
นะ ครับห่อด้วยตามด้วยผักนะครับตามด้วยผักใส่ผักเข้าไปนะครับ
ตามด้วยผัก มา
ใส่ผักเข้าไปตามด้วยหมูยอครับเครื่องเคียง
ผัก หมูยอหมูยอมาค่ะหมูยอมาค่ะ
หนึ่งชิ้นครับ หนึ่งชิ้นนะฮะ
วางอย่างนี้ฮะ
มาวางไปก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย
ไม่มีเขาก็ไม่เห็นดิ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับใส่ไปก่อน แล้วก็อันนี้นะครับอย่างละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับ
อ่า
อย่างหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นปุ๊บครับ
มีอะไรใส่มาให้หมดค่ะ
ใส่เข้าไปปุ๊บใส่ไปหมดแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะฮะ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ
แล้วก็ห่อครับห่อแล้วก็ทานครับห่อ
ห่อไงคะ
ไม่ไม่ ใส่อันนี้ไปอีก
อะไรด้วยกระเทียม ใส่นี้ไปอีกมันจะได้
แล้วใครกินอ่ะ
นัว
ใส่ไปก่อนใส่ห่อห่อ
ห่อค่ะห่อค่ะห่อค่ะ
ห่อนะครับห่อ ห่อนะครับ
ที่ห่อก็จับนิ้วมือหากัน
จับเข้ามาหากันนะครับ
นี่ให้เขาดูด้วยเขาดูด้วย
จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ
ดูค่ะดูค่ะนี่นะคะ
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวไข่มีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรนะคะก๋วยเตี๋ยวไข่ราชบุรีครับแล้วก็กินครับกินครับแล้วก็ให้
นี่ขายเก่ง
คุณเรวัตทานนะคะคุณพ่อทานคุณพ่อ
เอาพ่อ
ว้า
เอา
โอเค
ว้า
เป็นไงบ้างครับ
มันเป็นยังไง
อืม ตอนนี้กำลังเคี้ยวอยู่
โอเคกำลังเคี้ยวอยู่เล่นด้วยเล่นด้วย
อร่อย
อร่อย
อร่อย